อลังการงานสร้าง เป็นภาพที่สวยมากๆค่ะทุกคน โห ดีใจมากเลยที่ได้มาเก็บภาพให้ทุกคนได้ชมวันนี้นะคะ เลย สองข้างทางจะเป็นดอกไม้ทั้งนั้นเลยนะคะ ส่วนด้านนี้ดอกกระดาษ เหมือนกระดาษเลย ดูฟังเสียง
สวัสดีค่ะ วันนี้นทีจะพามาชมร้านดอกไม้แถวบ้านนะคะ
นี่ค่ะดอกพิทูเนีย วันนี้ที่บ้านนทีจะซื้อดอกไม้พิทูเนียนะคะ ไปปลูกใส่กระถางที่บ้านค่ะ เรามาเลือกกันเลยว่าเราจะเอาสีอะไรดี สีนี้สวยไหมคะ ว้าว ชอบสีนม สีนมกับสีขาวนี่ก็สวยเนาะ ปีที่แล้วปลูกใหญ่มากค่ะ ว้าว เยอะมากๆเลย อยู่ในโรงชำอีกนะคะ ข้างในนู้น นี่สีนี้สวยไหมคะ อุ้ย สีนี้ สีนี้ สีนี้สวยค่ะทุกคน นี่ค่ะ สวยเนาะ เอาสีนี้ดีกว่า โน้นอีก ว้าว อันนี้สวยไหมคะ แต่ไม่รู้นะว่าชื่ออะไร มันคล้ายๆดอก กุหลาบเลยค่ะ ทางแสงเนอะนี่ คล้ายๆดอกกุหลาบเลย แต่ใบเขาจะแบบเป็นวุ้นๆ ก้านเขาอะ สวยเหมือนกันเนาะ นี่มีสีเหลืองด้วยค่ะ อันนี้ก็อีกแบบหนึ่ง ชื่ออะไรไม่รู้ค่ะ โห อันนี้สีแสบซวงมาก ว้าว นี่ค่ะ สองข้างทางจะเป็นดอกไม้ทั้งนั้นเลยนะคะ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นสมุนไพร พวกผักอะไรพวกนี้ค่ะ นี่ บางทีนึกชื่อไม่ออกนะคะ โอ้เยอะมาก อันนี้ลูกโทงเทง นี่เดี๋ยวซื้อไปปลูกอีกลูกนึง ราคา350 ปีที่แล้ว นี่ นี่ค่ะ ออกลูกดกทั้งปีเลย อันนี้เป็นต้นอาร์ติช็อกนะคะ เกิดมาเพิ่งเห็น น่าซื้อไปปลูกเหมือนกันเนาะ แต่ว่าที่ก็จะเต็มอยู่แล้วค่ะ ที่เราจะมาวันนี้ก็คือซื้อต้นโหระพานะคะ ที่บ้านโหระพา เปตาซิเลีย นี่กรอยเตอร์ นี่เป็นไซใบค่ะ เอาไปทำชาหอมนะคะ เอาไปชุบแป้งทอดก็อร่อยค่ะ อันนี้ต้นพริก โย่ ว้า เยอะมาก เดินไปทีละข้างดีกว่า ทุกคนจะได้เห็นว่ามันสวยแค่ไหน นี่มาตรงนี้ ดูค่ะ ดอกกระดาษ เหมือนกระดาษเลย ดูฟังเสียง 350 ค่ะ ว้าว สวยมาก ว้าว ว้าว อลังการงานสร้าง เป็นภาพที่สวยมากๆค่ะทุกคน โห ดีใจมากเลยที่ได้มาเก็บภาพให้ทุกคนได้ชมวันนี้นะคะ โห ว้าว ดูค่ะว่ามันสวยมากแค่ไหน มีด้านบนอีกนะคะทุกคน คือทุกพื้นที่นี่แบบว่า ใช้งานหมดนะคะ ว้าว ดูค่ะ นี่พันดอกมะกะเร็ดนะคะ สีม่วงอ่อน โอ้ อลังการงานสร้าง พิทูเนีย 2 ยูโร ต้นเล็กนะคะ เป็นกระถางเล็กๆแค่นี้ อันนี้เป็นพิทูเนียหมดเลยค่ะ ด้านหลังนั้นเป็น โอ้ยจำชื่อไม่ได้ ว้าว สวยไหมคะทุกคน สวยมากเลย โอ้ นี่เรามาอีกข้างหนึ่ง ว้าว หุยสวยอ่ะอันนี้ หวานน่ารัก ดูข้างหลังค่ะ เป็นสีม่วง นี่ ดอกอะไรก็ไม่รู้ อันนี้ที่บ้านมีแล้วค่ะนี้ ว้าว so beautiful ว้าว มีหลายสีเลย นี่มีหลายสีเลยนะคะทุกคน สีเหลือง สีขาว สีวินเทจ สีเหลือง โอ้ ฝั่งนี้เป็นอีกชนิดหนึ่งค่ะ นู้น เหมือนผักกาดกรองนะ นี่สวยมากเลย สีขาวม่วง อันนี้ต้นอะไรก็ไม่รู้ค่ะ มันดูไม่มีใบเนาะ อันนี้เขาจัดเป็นกระถางแล้วนะคะทุกคน เอาดอกไม้ทุกชนิดมารวมกันเนาะ สวยเนาะ นี่นะคะ ดอกไม้ที่เราซื้อกันวันนี้ จะได้ไปปลูกแล้ว
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นทีด้วยนะคะ คลิปหน้านทีจะพาไปปลูกต้นไม้ที่บ้านค่ะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ